อ่ะมาดูนะใกล้สอบกลางภาคกันแล้วเนาะคราวนี้ครูก็เลยมีของฝากมาให้พวกเราก็คือเป็นตัวอย่างแบบทดสอบแบบฝึกหัดเตรียมสอบกลางภาคของม .หก เทอมต้นเทอมหนึ่งนะก็จะเป็นโจทย์เกี่ยวกับลิมิตบ้างแคลคูลัสความต่อเนื่องที่ครูคิดว่าเออเป็นโจทย์ที่ว่าเป็นตัวแทนของโจทย์ที่มีโอกาสออกข้อสอบของโรงเรียนน้องๆได้นะครูก็คัดมานะ ยี่สิบถึงสามสิบ ข้อก็ทำไปเรื่อยๆนะน้องก็อย่าลืมติดตามก็แล้วกันนะเรามาดูทีละข้อทีละข้อครูจะอธิบายทีละข้ออย่างละเอียดเพราะฉะนั้นคือเวลาน้องเนี่ยดูแล้วไม่เข้าใจนะในรอบแรกดูรอบสองหรือไม่ก็คือไปค้นหาดูว่าเฮ้ยมันมีอะไรแบบมีเนื้อหาอะไรที่เรายังขาดบ้างแต่ครูจะพยายามเติมเนื้อหาจะพยายามเติมความเข้าใจเข้าไปในในสิ่งที่ครูอธิบายนะคิดว่าถ้าน้องตั้งใจฟังหรือว่าน้องมีพื้นฐานพอมีพื้นฐานอยู่แล้วเนี่ยน้องน่าจะเข้าใจได้ไม่ยากนะโอเคนะเรามาดูกันทีละข้อนะข้อที่หนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องของลิมิตนะให้หาค่าลิมิตของเนี่ยสี่ลบ x กำลังสองส่วนด้วยสามลบ square root x กำลังสองบวกห้าเนี่ยเมื่อ x เข้าใกล้สองเนี่ยมีค่าเป็นเท่าไหร่นะเวลาเจอโจทย์สไตล์นี้นะเดี๋ยวครูจะสรุปให้ฟังนิดนึงนะว่าเวลาเราพูดถึงลิมิตเนี่ย อันแรกเลยลิมิตจะหาค่าได้เมื่อไหร่เมื่อลิมิตเข้าใกล้อย่างถ้าเป็นข้อนี้ก็คือเข้าใกล้สองทั้งด้านซ้ายกับด้านขวาต้องเท่ากันนะนั่นคือรูปแบบแรกแต่ข้อนี้จะไม่ใช่รูปแบบแบบนั้นแหละนะแต่ข้อนี้จะเป็นรูปแบบอะไรถ้าเป็นลิมิตเข้าใกล้ค่าใดค่าหนึ่งเนี่ยนะหลักการหนึ่งก็คือให้เอาค่าที่มันเข้าใกล้เนี่ยคืออย่างข้อนี้คือเลขสองเนี่ย เอาไปแทนค่า x เอาไปแทนค่า x ลองแทนค่า x ดูนะว่าตรงนี้เป็นเท่าไหร่เราจะสังเกตว่าตรงนี้จะเป็นสี่ลบ x กำลังสองนะ x คือสอง สองกำลังสองเป็นสี่ สี่ลบสี่ได้ศูนย์ ตัวบนเป็นศูนย์นะตัวบนเป็นศูนย์ตัวล่างล่ะตัวล่างแทนค่า x ด้วยเลขสองจะเป็นสองกำลังสองได้สี่ สี่บวกห้าเป็นเก้า square root เก้าเท่ากับสาม สามลบสามก็เท่ากับศูนย์ ข้อนี้เป็นรูปแบบศูนย์ส่วนศูนย์นะถ้าเป็นรูปแบบศูนย์ส่วนศูนย์จะมีวิธีการคิดได้สองวิธีหลักๆเลยนะ หลักแรกคือโลปิตาล โลปิตาลคืออะไรนะโลปิตาลคือ ถ้าแทนค่าในลิมิตแล้วเศษเป็นศูนย์ส่วนเป็นศูนย์ให้ diff เศษแล้วก็ diff ส่วนแยกกันนะ diff เศษและ diff ส่วนแยกกัน diff เสร็จปุ๊บแทนค่าใหม่ ถ้าเกิดมันไม่เป็นศูนย์แทนค่าเสร็จแล้วก็ตอบได้เลย แต่ถ้าเกิดมันเป็นศูนย์ถ้าเกิดมันเป็นยังเป็นเศษเป็นศูนย์ส่วนเป็นศูนย์อยู่ diff ต่อไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะไม่เป็นศูนย์ทั้งเศษและส่วน แต่ สิ่งที่ต้องระวังคืออะไร สิ่งที่ต้องระวังคืออย่าไป diff แบบผลหารนะ น้องหลายๆคนชอบ diff แบบผลหารนะ เตือนไว้เลยนะ ถ้าเป็นโลบิตาลคือ diff เศษก็ diff ไป diff ส่วนก็ diff ไป diff แยกกันแล้วค่อยเอามาหารกันแล้วค่อยแทนค่ากลับ โอเคไหมนั่นคือวิธีที่หนึ่งวิธีที่สองสำหรับข้อนี้จะสังเกตว่าส่วนมันติดราก เพราะฉะนั้นวิธีที่สองสำหรับข้อนี้คืออะไร ใช้ conjugate ของส่วนนะใช้ conjugate ของส่วนก็คือหาตัวที่มาคูณตัวล่างเนี่ยแล้วทำให้รากหายนะมันมีวิธีคิดอยู่สองแบบ ซึ่งวิธีไหนดีกว่ากันบอกไม่ได้ บางข้อ diff ง่าย บางข้อ diff ไม่ง่ายเลย conjugate ง่ายกว่า เพราะฉะนั้นเราจะเลือกได้ยังไง ประสบการณ์น้องจะเป็นตัวบอก ฝึกทำโจทย์บ่อยๆ แล้วน้องจะรู้เองว่าจะเป็นยังไงสำหรับข้อนี้จริงๆแล้วเนี่ยทั้งสองวิธีไม่มีวิธีไหนยากเลยนะ เดี๋ยวครูจะทำวิธีโลบิตาลให้ดูนะ จะใช้โลบิตาลได้ก็ต่อเมื่อ จำเลยนะ จะใช้โลบิตาลได้ก็ต่อเมื่อแทนค่า x เข้าไปแล้วเศษเป็นศูนย์ส่วนเป็นศูนย์จึงจะใช้ได้ โอเคนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เศษเป็นศูนย์ส่วนเป็นศูนย์ละครูจะใช้วิธีโลบิตาลให้ดูนะ เพราะฉะนั้นอ่าครูดึงเฉพาะก้อนนี้มานะ ดึงเฉพาะก้อนนี้มาสี่ลบ x กำลังสองหารด้วยสามลบ square root x กำลังสองบวกห้าเนี่ยใช้วิธีโลบิตาล ใช้กฎของ โลบิตาล โลบิตาลคืออะไร diff เศษ หารด้วย diff ส่วนแยกกันนะอย่าลืมนะ diff เศษ diff ส่วนแยกกัน เพราะฉะนั้น diff ได้อะไรเรามาดูกันนะ diff เศษก็คือ diff สี่ได้ศูนย์ ลบด้วย diff x กำลังสองได้ สอง เอ็กซ์ นี่คือเศษเสร็จแล้วนะส่วนล่ะ ไอ้ตรงที่เป็นส่วนสังเกตดูว่ามันติดรากนะเมื่อมันติดรากปุ๊บเนี่ยครูแนะนำให้ใช้สูตรสำเร็จที่ครูเคยเคยบอกให้น้องๆดูนะก็คือว่า diff square สีแดงแล้วกันนะ diff square root y by dx เท่ากับหนึ่งส่วนสอง square root y dy by dx นะใช้วิธีนี้จะง่ายนะเพราะฉะนั้นข้อนี้ diff สาม ได้ศูนย์ ลบกับ diff square root ก้อนนี้ได้อะไรได้เศษหนึ่งส่วนสอง square root ก้อนก้อนนี้เลยคือ x กำลังสองบวกห้านะนี่คือหนึ่งส่วนสอง square root y แล้วก็อย่าลืม diff y diff y y คืออะไร y คือก้อนที่อยู่ในรากเพราะฉะนั้น diff ตัวนี้ได้อะไรได้ สอง เอ็กซ์ เสร็จตัดได้ตัด เมื่อได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยขั้นตอนต่อไปเราใช้กฎของโลปิตาเนี่ยก็คือว่าเวลา diff เศษ diff ส่วนแยกปุ๊บแล้วค่อยแทนค่า x ด้วยเลขสอง แทน x เท่ากับสองเข้าไปก็จะได้อะไรก็จะได้เป็นลบสองคูณสองอันนี้คือเศษส่วนละส่วนก็คือสองส่วนด้วย square root สองกำลังสองบวกด้วยห้าเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้เท่าไหร่อันนี้ก็ตัดได้นะก็จะได้เป็นลบสองคูณด้วย square root ตรงนี้ก็คือเก้า square root เก้าก็คือ สามเพราะฉะนั้นออกมาได้ลบไม่ใช่ครั้งนี้ก็เป็นลบนะโทษทีนะตรงนี้ต้องเป็นลบด้วยเนาะโอเคเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้เป็นลบสามนะ เพราะฉะนั้นออกมาก็จะได้เท่ากับหก นะข้อนี้นะใช้โลปิตัลง่ายแต่ใครอยากจะลองใช้ conjugate ก็ได้นะลองไปใช้ conjugate ดูว่าจบคำตอบเท่ากันหรือเปล่านะรับรองว่าเท่ากันแน่นอนนะข้อนี้เราก็ได้ เทคนิคโลปิตัลไปนะแล้วก็จะได้หลักการที่ครูสรุปให้ฟังตั้งแต่ต้นไปนะเวลาดูคลิปของครูครูบอกอย่างหนึ่งนะเวลาดูคลิปของครูเนี่ยต้องตั้งใจฟังตั้งแต่ต้นจนจบห้ามกระพริบตา เพราะว่าถ้ากระพริบตาหูไม่ฟังแล้วกระพริบตาเนี่ยอาจจะหลุดสิ่งดีๆไปได้ โอเคนะตั้งใจฟังอย่างใจจดใจจ่อรอบแรกฟังแล้วยังไม่เคลียร์ฟังทำรอบสองฟังรอบสองฟังรอบสองเสร็จปุ๊บถ้าเราพอทำได้ปิดแล้วลองทำเองข้อนี้แหละปิดแล้วลองทำเองดูนะเมื่อเราทำได้ไม่ใช่ว่าเราจำจำที่เราเขียนได้ไม่ใช่เราให้เรารู้เทคนิคการคิดนะเวลาทำไปเราก็บ่นไป ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่นั่นแหละเดี๋ยวมันจะเข้าหัวเอง โอเคไหมอ่าข้อนี้ก็ผ่านเดี๋ยวมาดูข้อสองต่อเดี๋ยวมาดูว่าข้อสองจะเป็นเรื่องอะไรข้อเอ่อหัวข้อไหนโอเคเจอกันคลิปหน้าข้อสอง